สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสบายดีกันไหมวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดถุงของ Amazon เนาะใครที่เป็นลูกค้า Amazon จะเห็นลักษณะตัวนี้นะคะอ่าตัวนี้นะอ่าลักษณะอย่างนี้นะคะก็คือว่าส่งฟรีเนาะมาดูว่าเราสั่งอะไรมาเดี๋ยวว้ายสั่งไส้มา <laughs> อุ้ยไส้รอบนี้เล็กมาก ไส้รอบนี้เล็กมากๆทุกคนอุ๊ยเราลองสั่งไส้ตัวใหม่นะ ไส้เล็กมากทุกคน อุ๊ย <laughs> มันเล็กอะ อุ๊ย เราต้องสั่งไส้แบบเดิมแล้วนะคะ นะ ต้องสั่งไส้แบบเดิมแล้ว ไส้นี้เล็กนะ ดูแบรนด์ของเขานะคะอ่าแฟสกายไหม ทุกคนมันเล็กนะ เราต้องสั่งไส้แบบเดิมนะคะ มันถึงจะใหญ่ น่ากิน เดี๋ยวตัวนี้ก็ต้องลองดู ครั้งแรกนะที่เราลองสั่งไส้แบบนี้มา เออ เราก็ว่าทำไมส่งให้เราช้าจัง เออ เนาะ ทุกคน ไส้แบบใหม่นะของเรา ก็คือ เดี๋ยวเราจะลองยัดดูนะ เผื่อมันได้ เราซื้อมาไว้เฉยๆ ซื้อมาทิ้งไว้เฉยๆ เพราะว่า เออเราเรียนอยู่ ดูสิ อุ๊ย <laughs> แดะอือฮึแล้วก็มาดูตัวต่อมานะคะ ต่อมาก็คือ ของอะไรเนี่ย เดอะโรสเหรอ หรือว่าอะไรเนี่ย มาดูนะคะ ดูเสื้อเนาะ เสื้อตัวนี้นะกล้องมัว เราเห็นว่ามันทรงสวย ไซส์ของเราไซส์ M เราว่ามันทรงสวยนะทุกคน ยัดใส่ข้างในกางเกงเนาะอ่ามันสวยนะ เออ นะ แล้วเนื้อผ้ามันโอเคนะ <laughs> มันไปตามรูปอะทุกคนนะ แล้วแขนเสื้อนี้เป็นลักษณะอย่างนี้นะทุกคน บับเบิ้ลลักษณะอย่างนี้นะ ลูกไม้ เพราะว่าเข้าหน้าร้อนแล้ว เนี่ยทุกคน เออ มันก็ยาวดีนะ ทับข้างในกางเกง สวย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 เราชอบ ทำไมในกล้องอีกสีหนึ่ง ในนี้อีกสีหนึ่งนะคะ ข้างนอกอีกสีหนึ่งเนาะ เราก็ว่าเราตาบอดสีเปล่าวะ <laughs> อุ้ยสวยค่ะทุกคน สวยสวย สวยมากเลย ชอบชอบ เหมือนในปกเลยอะ แบรนด์ของเขานะคะ โดโรสนะ โดโรส โดโรส สวย เออ นาเมซอนนะ สวยๆ โอเคค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาเปิดถุงด้วยกันเนาะขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตาม เนี่ยเราได้เสื้อละ เสื้อใส่ไปอ่า ไปสัมภาษณ์ <laughs> เสื้อใส่ไปสถานทูตขอบขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรง บ๊ายบายจ้า